พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ 9 เทศกาลธรรมดา วันนี้เราได้ยินพระวรสารพูดถึงพระเยซูเจ้า โอรสของกษัตริย์ดาวิด ก็อยากจะให้เราได้เข้าใจสักนิดหนึ่งว่า ถ้าพูดตามภาษามนุษย์แล้ว พระองค์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลของกษัตริย์ดาวิด เราจึงเชื่อพระองค์เหมือน คนตาบอดที่เยริโคที่ร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์ว่า พระเยซูเจ้าโอรสแห่งกษัตริย์ดาวิดโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด แต่ในความเป็นจริงพระองค์เป็นพระเจ้าของทุกคนรวมทั้งกษัตริย์ดาวิดด้วย พระเยซูเจ้าไม่ได้ปฏิเสธว่าพระเมสสิยาเป็นเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด แต่พระองค์ยืนยันว่าพระเมสสิยาอยู่เหนือตระกูลมนุษย์ ดังนั้นวันนี้พระองค์อยากจะบอกกับเราว่า พระองค์ไม่เป็นเพียงบุตรของดาวิด แต่เป็น บุตรของพระเจ้าด้วย พระองค์ไม่เป็นเพียงผู้สืบเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด แต่เป็นพระสวามีเจ้าของดาวิดก็คือเป็นเจ้านายของดาวิดอีกด้วย พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ได้เลือกไถ่บาปมนุษย์ด้วยการเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์ ที่มีความจำกัด แล้วก็สวดขอพระองค์ว่าข้าแต่พระองค์พวกลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่มาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกลูก ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นเทวดาราฟาเอล บอกให้โตบียาเอาดีปลาป้ายตาของบิดา ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ใช้มือสองข้างลอกฝ้าขาวออกจากตา บิดาก็เห็นอีกครั้งหนึ่ง ตาเขามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่า พระเจ้าเมตตา และเปิดดวงตาของเขาให้เห็น ได้อีกครั้งหนึ่ง เราจึง ถือสุภาษิตที่ว่า หมอจัดยายังไงก็แล้วแต่แต่พระเป็นเจ้าเป็นผู้รักษา เราเชื่อมั่นในการ ที่พระเจ้าอยากให้เราหาย แต่เราต้องผ่านทาง หมอผ่านทางยา เพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นโรคอะไรก็ขอให้พี่น้องอย่าได้ท้อแท้ใจ อย่าลืมสวดขอพระเจ้าเวลาที่เรา ว่างๆจะสวดขอพระองค์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าลืมกล่าวนมัสการพระองค์ก่อน พระบิดาพระบุตรและพระจิตเนี่ย เป็นผู้ที่ อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด ถ้าเรามีเวลา สักนิดหนึ่ง เราก็สามารถสวดถึงพระองค์ได้ ถ้ามีเวลาสักนิดหนึ่งเราก็อ่านพระคัมภีร์ได้ และดังนี้เราก็จะเห็นว่า ถ้าหากเราไม่อยู่ห่างไกลจากพระ พระก็อยู่ใกล้กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ